สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกุณิดาพานิชนะคะ มาจากสภาอุตสาหกรรมจังหวัดนครพนมค่ะ เราไปดูบรรยากาศงานตุ้มโฮมกันเลยนะคะ ว่าวันนี้มีอะไรบ้าง
โดยมีน้องๆจากโรงเรียนตงเจียมารำเปิดโรงด้วยการรำอวยพรนะครับ ชุดนี้เนี่ยถือได้ว่าเป็นไฮไลท์ของค่ำคืนวันนี้เลยนะครับ นานๆนะฮะท่านแขกผู้เกียรติจะเห็นเขาเรียกว่าแม่บ้านของคณะกรรมการหอการค้ารวมถึงแม่บ้านของสโมสรโรตารี่นะครับ
ใช่
แต่ละคนรวมกันแล้วผมว่าหลายพันล้าน
ใช่ครับ
ท่านที่สองท่านคุณชัยสุนทรท่านที่สามท่านรองเลขาท่านที่สี่นะครับท่าน
肩并肩，双双对对把歌唱。唱呀唱呀，唱出一个好春天。好春光，新年男女满山岗。唱呀唱呀，唱出一个好春天。
ครับ นะครับท่านผู้ว่าถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ได้มอบ
วัชรินทร์เจียวิริยบุญญาครับประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดนครพนมครับ เที่ยวจังหวัดนครพนมครับ
ลำดับต่อไปคุณวิศรุต จินธนเสถียรสมาคมไทย-เวียดนามจังหวัดนครพนม
สโม
ห้างสรรพสินค้าเทสโก้โลตัสครับ
ครับจากบริษัทสยามโกลบอลเฮ้าส์มหาชนนะครับคุณชัยวัฒน์คำมุก
ครับจากโรงแรมฟอร์จูนริเวอร์วิวนะครับ
ครับได้กรุณากล่าวเปิดงานตุ้มโฮมยามแลงนะครับคือวันนี้ครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่านผู้ว่า
เป็นอีกวันหนึ่งนะฮะที่ทางหอการค้านะครับร่วมกับองค์กรเอกชนนะครับสิบองค์กร และ ห้า บริษัทมหาชนนะครับ ถือว่าเป็นการรวมน้ำจิตน้ำใจกันนะครับ ในการจัดงานครั้งนี้นะครับ ถือว่าวันนี้ผมต้องขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด นครพนมเรานะครับ ท่านสมชายวิทย์ดำรงและแขกท่านผู้มีเกียรตินะครับ ที่ให้เกียรติมาในงาน ตุ้มโฮมยามแลงนะครับ ของเราในวันนี้นะครับ
นะครับว่า ตั้งแต่อยู่นครพนมมาตั้งแต่เดือนธันวาคมปีห้าห้าเนี่ย ตั้งแต่เป็นรองผู้ว่ามาสองปีเก้าเดือนเศษเนี่ยแล้วก็มาดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยเวลามันเร็วมากครับ ยังนึกว่าเพิ่งมาเป็นผู้ว่า เผลอๆแป๊บเดียวเกือบครบปีแล้วนะครับ
ว่าราชการจังหวัดท่านผู้ใหญ่ทุกท่านท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับกับผมนายวุฒิวงศ์คำภูแสนนะครับ ย้ายมาจาก แขวงทางหลวงมุกดาหารนะครับมาปฏิบัติงานที่แขวงทางหลวงนครพนมเมื่อวันพฤหัสที่ ยี่สิบสาม ที่ผ่านมานี้นะครับ
พันตำรวจโทอัศรายุทธทองนะครับ สารวัตรตำรวจน้ำ นครพนมนะครับย้ายมาจาก ตำรวจน้ำสงขลานะครับ พื้นเพก็เป็นคนนครพนมครับจบจบที่นี่ครับจบวิทยะนะครับการทำงานก็เคยทำที่จังหวัดบึงกาฬจังหวัดหนองคายมาก่อนนะครับ
ดิฉันนางสาวยุวประคองพลเวียนค่ะหัวหน้าสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์เชียงรายอ๋อนครพนมค่ะโทษทีค่ะย้ายมาจาก สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์เชียงรายนะคะก็ยังติดเชียงรายอยู่ก็เลย พูดผิดไปบ้างนะคะก็ยินดีรับใช้จังหวัดนครพนมนะคะแล้วก็มีอะไรให้ทางสำนักงานตรวจบัญชีนครพนมรับใช้นะคะก็ยินดี รองรับค่ะขอบคุณมากค่ะ
ดิฉันนางสาวนายนาพิสุทธิรักษ์ย้ายมาจากสรรพสามิตพื้นที่พังงานะคะ จริงๆแล้วพื้นเพก็เป็นคนอีสานนะคะอยู่ที่ขอนแก่น
一看
我没忘记你，忘记我，连名字你都说错。
นี่ผมร้องมีความสุขนะฮะ นี่
ที่เกิดเป็นคนไทย มีความภูมิใจเสมอมา ไม่มีใครถามทำไมคนไทยจึงรักพระองค์อย่างนี้ ได้ชมบารมี ก็ยิ่งทั้งนั้น ไม่เคยพักทุกนี้ ฉันโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม
Close your eyes and I kiss you. Tomorrow I miss you. Remember I always send all my love to you. I pretend that I'm kissing.
มองภาพถ่ายแล้วใจ
ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้กับเจ้าภาพในลำดับต่อไปครับ